ก็คือจะเป็นกะเพรามังสวิรัตินะคะทุกคนสำหรับคนไม่ทานเนื้อเนาะหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะน่ากินอยู่นะ อันนี้คือข้าวไรซ์เบอร์รี่หรือเปล่าหลิงก็ไม่แน่ใจนะทุกคน อืม ร้อน อืม เผ็ดมาก อันนี้คือเผ็ดมาก เนี่ยน้องเผ็ดมากเลย คือหลินชอบนะ มันมีความแบบว่าหอมกลิ่นสมุนไพรเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นใบมะกรูดหรือว่าใบกะเพรานะคะ แล้วพริกคือเผ็ดมาก เพียงแต่ว่าตัวนี้มันจะไม่ใช่เนื้อสัตว์แท้ๆนะคะ จะไม่ใช่เนื้อหมู เนื้อเนื้อไก่ แต่ว่ามันจะเป็นคล้ายๆโปรตีนเกษตร แล้วก็จะมีเห็ดด้วยนะเนี่ย ถ้าเต็มสิบอันนี้หลินให้ เจ็ดจุดห้า ค่ะ ข้าวกะเพราหมู อันนี้คือเขาจะไม่ได้แยกข้าวมานะทุกคนก็คือแบบว่าจะเป็นผัดกะเพราใส่หมูเลย นี่คือหน้าตาโอ้ยหน้าตาน่ากินเนาะตัวเนี้ย